สวัสดีค่ะ ขอพูดสักนิดนะคะ อดไม่ได้จริงๆ คุณคิดดีแล้วหรือที่ออกมาพูดถึงระบอบการปกครองของไทย คุณรู้จักประเทศไทยแค่ไหน เรายอมรับระบบที่เรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราภูมิใจที่เป็นคนไทย มีพ่อหลวง กษัตริย์ไทยทรงปกครองด้วยความเป็นธรรม พ่อหลวงไปทุกที่ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ท่านก็เสด็จไปทุกหนทุกแห่ง สร้างเขื่อนกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ทำให้ลูกหลานไทยมีน้ำใช้ตลอดปี ถ้าคุณไม่รู้จักประเทศไทย คุณก็ต้องไปศึกษาให้มากกว่านี้ คุณเป็นใคร อวดดียังไง มาพูดถึงกษัตริย์ไทยในทางด้านลบ ในสมองของคุณคงมีรอยหยักน้อยไปหน่อย น่าสงสาร เพราะคุณเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจที่สุดในโลก
คันเจ้าดีเจ้าก็บ่ถูกปลดปล่อยดอก แล้วข้อยอยากถามเจ้าแหน่ รัฐบาลน่ะเพิ่นเฮ็ดดีสิบอย่างซาวอย่าง เพิ่นเฮ็ดพลาดซะอย่างหนึ่งหั้นนะ เจ้าก็ฉวยใช้แต่โอกาส จอบเอาแต่ความผิดมาเว้าให้เพิ่น ความดีเพิ่นเดะร้อยอย่างพันอย่างเจ้าคือบ่เว้า คันเจ้าดีหั้นนะ ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ ระบอบพระราชาน่ะแฮ่งลำบาก ข้อยสิบอกให้ สมมุติว่ารุ่นพ่อเนาะเป็นพระราชา และพ่อนี่ปกครองประเทศได้ ผัดเบิดอายุขัยซะ แล้วรุ่นลูกมาสืบทอด แล้วลูกนี่เฮ็ดบ่ได้ซะ เพราะคนเราน่ะมันก็มีทั้งคนเก่งแล้วก็คนบ่เก่ง บ่แม่นว่าทุกคนก็สิเฮ็ดได้เบิด เป็นไปบ่ได้ แต่ถ้ารุ่นลูกเฮ็ดบ่ได้ หรือว่ารุ่นลูกนี่มีแนวคิดป่าเถื่อนซะ ระบอบอันพรรคประชาชนปฏิวัติลาวน่ะมันดีแล้ว ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลรุ่นนี้เฮ็ดบ่ได้ เราก็เปลี่ยนคนใหม่ก็ได้ คนทั้งประเทศนี่ค่ะ บ่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ เราก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นนายกได้ ผู้ที่มีเงื่อนไข ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ สามารถเป็นได้ สามารถเป็นผู้นำประเทศได้ แต่ระบอบพระราชานี่ติ ถ้าบ่แม่นลูกหลานหรือว่าเชื้อชาติพระราชาน่ะขึ้นมาปกครอง
ไม่ต้องออกมาขอโทษ ไม่ต้องออกมาไหว้สวย ไม่ให้อภัย